ตำบลเกษตรอินทรีย์ วิถีชุมชนน่าอยู่ เชิดชูคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลปราสาททนง เป็นหนึ่งใน 18 ตำบล ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ มีพื้นที่ทั้งหมด 33.86 ตารางกิโลเมตร แบ่งการปกครองออกเป็น 11 หมู่บ้าน 1,647 ครัวเรือน จำนวนประชากร 5,331 คน มีสถานที่สำคัญของตำบลคือ แหล่งโบราณสถานปราสาททนง มีลักษณะเป็นปราสาทหิน ก่อสร้างด้วยอิฐบนหินทรายและศิลาแลงจำนวนสองกลุ่ม เป็นศิลปะแบบปาปวน ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 บ้านปราสาท ตำบลปราสาททนง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ส่วนราชการในพื้นที่ดังนี้ 1. องค์การบริหารส่วนตำบลปราสาททนง 2. โรงเรียนบ้านทนง รัฐราชวิทยา 3. โรงเรียนบ้านปราสาท 4. โรงเรียนบ้านบุอันโน 5. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปราสาททนง มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 3 แห่ง ดังนี้ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทนง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบุอันโน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านละวีนาครอง มีวัดและสำนักสงฆ์ 7 แห่ง ดังนี้ วัดสว่างอารมณ์ วัดปราสาทเทพนิมิตร วัดสุวรรณโภคาราม วัดหนองจอก วัดบ้านโคกยางชุม วัดศรีจุดานุสรณ์ และวัดป่าตาเมือน องค์การบริหารส่วนตำบลปราสาททนง ภายใต้การบริหารงานโดยฝ่ายบริหาร นำโดยนายสุรพงษ์ศิลาอ่อน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปราสาททนงและคณะผู้บริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติ นำโดยนายประทีปสมนิยาม ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลปราสาททนง และสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลปราสาททนงจำนวน 10 คน ฝ่ายเจ้าหน้าที่ นำโดยนางสาวศิวินีแผงดี ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลปราสาททนง และเจ้าหน้าที่จำนวน 27 คน โดยแบ่งส่วนราชการออกเป็น 5 ส่วน ดังนี้ 1. สำนักปลัด 2. กองคลัง 3. กองช่าง 4. กองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม 5. หน่วยตรวจสอบภายใน การบริหารงานงบประมาณในปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 รายรับจริง 36,828,000 970 บาท 22 สตางค์ รายจ่ายจริง 31,064,555 บาท 37 สตางค์ การดำเนินงานในปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 และปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ตามยุทธศาสตร์การบริหารงาน 5 ยุทธศาสตร์ ดังนี้ 1. การบริหารงานเกษตร อาทิ โครงการสนับสนุนไถกลบตอซัง 2. ด้านการพัฒนาคนและสังคมอย่างยั่งยืน อาทิ โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข กิจกรรมพัฒนาทำความสะอาด ปลูกต้นไม้บริเวณวัดต่างๆ 3. ด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน อาทิ โครงการก่อสร้างระบบประปาผิวดินทั้ง 11 หมู่บ้าน โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก เป็นต้น 4. ด้านการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี อาทิ โครงการประกวดหมู่บ้านน่าอยู่ 5. ด้านการบริหารทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อาทิ โครงการส่งเสริมการบริหารจัดการขยะที่ต้นทาง เป็นต้น